ครับ สวัสดีสำหรับพี่น้องป้องปายครับ ที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมช่อง Khon Kaen City ครับ อัปเดตประจำวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ช่วงเวลาเที่ยงวันครับพี่น้องครับ ระดับน้ำลุ่มลำน้ำเซินครับผม ช่วงบ้านโนนค่อม บ้านเซินใต้ บ้านเซินเหนือ วัดเฉลียงทองครับผม เขตอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้แอดมินอยู่กลางสะพานครับผม ข้ามลำน้ำเซินครับผม เขตรอยต่อระหว่างสองจังหวัดครับ มื้อนี้นะครับ สถานการณ์น้ำครับ ระดับน้ำลดลงหลายแล้วครับพี่น้อง ต่างจากมื้อวานครับ เอาบรรยากาศสดๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เส้นทางครับจากบ้านนาอ้อม อำเภอคอนสารนะครับ ระดับน้ำลดลงหลายแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆ ครับ อัปเดตประจำวันที่ 28 พฤษภาคมครับ ช่วงเที่ยงนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้น้ำโซนนั้นสิเต็มไปเบิดเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ลดลงหลายครับ ไหลไปตามเส้นทางของน้ำครับผม ปลายทางคือเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม โดยไหลผ่านลำน้ำเซินครับผม นี่เฮาอยู่เขตอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิครับผม ข้ามฝั่งมาจากภูผาม่านครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างสองจังหวัดครับ